สวัสดีค่ะ พบกับจี้เพ็กอีกแล้วนะคะสองแม่ลูกเข้าครัว
Okay.
วันนี้มากับสายฝนนะคะฝนกำลังตกอยู่เดี๋ยวจี้เพ็กจะมาทำขาหมู ต้มผักกาดดองนะ ว่าทำง่ายๆนะคะ มีขาหมูหนึ่งขาผักกาดดองมาประมาณ6 ขีดต้นเนี้ย ซื้อชนิดที่ว่าแต่ติดใบหน่อยนะคะผักกาดดอง แล้วต้มแล้วมันจะอร่อยที่ว่าแบบใบโล้นๆใบที่มันด้วนๆนี่ต้นที่มันมีแต่ต้นนะไม่อร่อยถ้ามาต้มกับไอ้ขาหมูมันจะไม่เข้ากันพยายามซื้อที่ผักกาดดองที่มันดองแบบมีใบหน่อยเนี่ยอย่างเนี้ยจะต้มแล้วจะกินแล้วอร่อย แล้ววิธีต้มเนี่ยขาหมูกับผักกาดดองต้องให้มันเปื่อยไปทันๆกันไม่ใช่ขาหมูเปื่อยผักกาดดองยังกรอบกรับกรุบกรับอยู่นะ
เดี๋ยวเรามีเคล็ดลับใช่ไหมเดี๋ยวมีเคล็ดลับวิธีการต้มใช่ไหม
มันจะไม่เข้ากัน มีเคล็ดลับมีเคล็ดลับมีเคล็ดลับในการต้มไม่มีอะไรมากมายใส่แต่กระเทียมพริกไทยให้หอมๆเกลือหน่อยแล้วก็รสดีแล้วก่อนอื่นตามไปที่ครัวร้อนก่อนไป
อ้าวขาหมูขอดูหน่อยเป็นส่วนไหน
นี่ขาหมูเอา ที่เพชรชอบใช้ไอ้ขาหน้านะคะขาหน้านี่ มันจะมีเนื้อเยอะมีเนื้อแดงด้วยเลย
ข้างไหนก็ได้ใช่ไหม
ถ้า ข้างไหนก็ได้ขวาซ้ายเตะเท่ากัน พอเตะแล้วมีความหนักเท่ากันหมด
อันนี้หมายถึงขาแม่
อ๋อ
หรือว่าขาไหนหรือว่าขาหมู
ขาหมูไม่ว่าถ้าขาหน้าหมูมัน
อันที่เตะเนี่ยขาแม่หรือขาหมู
เราจะเอาเป็นขาแม่ก็ได้แม่ถนัดเตะซ้ายเตะขวาแม่เตะได้หมดโอเคแม่ยังขายังแข็งอยู่
เตะเตะตากล้องใช่ไหม
ไม่แน่นะตากล้องเตะไม่ได้มันใหญ่เยอะเกิน มันสูงถ้าเตะยังเล็กๆกว่านี้โอเค นะ
โอเค
มาตามมา
ไป
น้ำกำลังเดือดที่พี่จะต้อง มาลวกขาหมูก่อนนะคะ ก่อนจะทำขาหมูกระดูกหมูของที่เพชรต้องลวกก่อนทั้งนั้น ก่อนที่จะทำอ่ะ ต้องลวกเอาเนี่ยให้น้ำคาวมันอะไรออกให้หมดก่อน เอาขึ้นได้แล้วนะคะ ลวกพอดิดๆอย่าลวกนานๆ หนึ่งขาวันนี้ ค่ะ ใส่น้ำต้ม ใส่ไป1 ขวดก่อนขวดใหญ่ๆนี่แหละ ทีนี้เราใส่ กระเทียมพริกกระเทียมกับพริกไทยนะคะต้มแบบง่ายๆ
กระเทียมก็บุ
บุบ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 เอา
หน่อยๆนะ
ไอ้นี้เราลวกแล้วนี่เราใส่ได้ตั้งแต่น้ำไม่เดือดเราใส่ได้เลย เพราะเราลวกไปแล้ว ลวกน้ำขาวน้ำเกลืออะไรทิ้งไปหมดแล้ว
ขาหมูที่พริกใช้ส่วนใหญ่เป็นพวก คากิก็มีใช่ไหม
ตั้งขาเลยติดกัน
ทั้งขาเลยนะ
ตั้งแต่ขาตรงนี้มาเลยขาตับติดตะโพก เขาตัดให้ตรงขาเนี่ยติดมาเลยยาวมาเลย เขาของในตลาดสดที่มันขายทั่วๆไปขายสดๆเช้าๆอ่ะเขาจะไม่แบ่งนะคากิคาอะไรก็เขาไม่แบ่งคากิต้องไปซื้อที่ห้าง นะคะไอ้นี่มันเป็นขาหมูทั้งขาเลยที่เขาขายอ่ะ ถ้าส่วนที่คากินี่เราต้องไปนู่นที่ห้างอะไรนะที่เราไปซื้อกัน
แมคโคร
แมคโครมีครบหมด แล้วของจี้เพ็กนี่เอาง่ายๆนะ เราต้องการให้ผักกาดดองมันเปื่อยด้วยนะคะถ้าผักกาดดองนี่เคล็ดลับต้มขาหมูหรือต้มกระดูกหมู ถ้าผักกาดดองไม่เปื่อยมันจะไม่อร่อยนะมันจะไม่เข้าเครื่อง ต้องให้มันเปื่อยด้วยแล้วกินจะอร่อยเอาเพราะนั้นเราใส่ได้เลย ผักกาดดองนี่ต้นมันแข็ง ต้องต้มพร้อมขาเลย ถ้าเป็นกระดูกหมูก็ต้มพร้อมกระดูกเลย นะมันจะไม่นั่น มันจะออกมาอร่อย
ต้มพร้อมกันเลยนะ
ต้มพร้อมกันเลยทำแบบง่ายๆนะคะ ง่ายๆลงหม้อพร้อมกันเลย ปิดฝาไว้นะคะ เดี๋ยวค่อยมาดู เคล็ดลับในการต้มขาหมูหรือกระดูกหมูกับผักกาดดองเราต้องใส่พร้อมกันเลยเพราะว่าให้มันสุกขึ้นมาแล้วก็มันเปื่อย ให้มันเท่ากันเลยหมูกับผักนี้ต้องให้มันเปื่อยเท่ากันมันจะอร่อยถ้าหมูเปื่อยผักไม่เปื่อยกินเกาๆเกาๆนี่มันจะไม่อร่อยมันจะไม่เข้าเครื่องภาษาบ้านเรามันจะไม่เข้าเครื่อง มันจะไม่เข้าเครื่องถ้าอย่างนี้มันต้องให้มันเข้าเครื่องไปเลยมันจะอร่อยมากๆนี่ตอนนี้ปิดฝาไว้ก่อนนะเดี๋ยวสัก20 นาทีค่อยมาดูอีกที ตอนนี้ มันจะได้ที่แล้วนะคะ อ้าว ที่เพ็กเติมน้ำเมื่อกี้เติมไปอีกขวดนึงนะเป็น2 ครั้งแล้วเติมน้ำ
ค่อยๆค่อยๆเติมไปเรื่อยๆให้มันเปื่อยใช่ไหม
เวลามัน ไม่เปื่อยเราก็ต้องเติมแล้วก็ปิดไว้เนี่ยนี่เริ่มเปื่อยแล้วเนี่ยดูเห็นไหม หมูเนื้อใสแล้วเนี่ยหนังใสอย่างเนี้ย เนี่ยนี่เริ่มเปื่อยแล้วเนี่ย เห็นไหม
อันนี้ไอ้ผักกาดดองที่เพ็กล้างไหม
ถึง โอ้ยผัดตกโดนต้องแช่แล้วแช่ล้างไม่ล้างไม่ได้มันจะเค็ม สกปรกด้วย แช่ไว้พักหนึ่งแช่ไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้แล้วมาล้าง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 ขยำขยำขยำหลายหลายน้ำ2-3 น้ำ ให้ความเค็มความขื่นมันออกไปเสียก่อน เราต้องตัดด้วยน้ำตาลทรายสักนิดนะ ต้มผักกาดดองนี่ต้องใส่น้ำตาลทรายนิดนึง ต้มผักกาดดองนี่ต้องตัดด้วยน้ำตาลทรายมันจะรสชาติดี ผักกาดนี้ทำผักกาดดองถ้าเราไม่ขยำแรงๆเราไม่ยะไม่ล้างใช่ว่าสัก ประมาณสัก วันนี้ใช่ไว้สัก30 นาทีได้แล้วเรามาล้างเพราะว่ามันกลัวมันจะเค็ม เขาดองไว้นานๆจะเค็มผักกาดดองอะ ใส่รสดีสักนิด เพิ่มรสชาติหน่อยนึงรสดีนะคะ โอ้อร่อยแล้วเนี่ย มันเปื่อยทั้งผักกาดดอง ทั้งหมูนี่มันเปื่อยพร้อมกันเลยเห็นไหมเคล็ดลับที่เราต้มพร้อมกันเนี่ยอย่างนี้มันจะอร่อย เยี่ยม เปรี้ยวๆหวานๆ มันออกเปรี้ยวๆนิดๆนะคะผักกาดดองเนี่ย เค็มๆเปรี้ยวๆหวานๆต้องตัดด้วยน้ำตาลทรายหน่อยนึงเป็นวิธีต้มไอ้ผักกาดดองเนี่ย ไม่ว่าจะต้มกระดูกหมูจะต้มขาหมูกับผักกาดดองเราต้องตัดน้ำตาลทรายนิดนึง แล้วมันจะอร่อยใส่ชูรสสักหน่อยนึงรสดีก็ได้ชูรสก็ได้เอาโอเคเสร็จแล้วเป็นนั้นว่าจบ ตักไปทำการชิมแล้วเปื่อยแล้วหนังแววปุ๊บ กำลังดี มา เสร็จแล้วนะคะ ขาหมูต้มเกี่ยมฉ่าย น่ากินนะ ซัดน้ำก้องคอก่อน อร่อยเปื่อยแล้วได้เลย
รสชาติเป็นไงครับ
เปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆ
เปรี้ยวจาก
เปรี้ยวจากเกี่ยมฉ่าย
หวานจาก หมูบ้าง
หวานจากหมูน้ำซุป
เค็มๆเกลือหน่อยๆ
เกลือหน่อยๆออกมาจากไอ้เกี่ยมฉ่ายเกี่ยมฉ่ายออกเค็มๆนิดๆนะคะ
อันนี้ก็คือรสชาติของเกี่ยมฉ่ายเป็นตัวชูโรงนะ
ใช่ ทำให้น้ำแกงมันอร่อยไปหมดนะเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆนี่เห็นไหมเปื่อยแล้วนี่
นี่ข้อควรระวังก็คือต้องล้างเกี่ยมฉ่ายให้สะอาดนะ
ต้องล้างแช่สักครึ่งชั่วโมงแล้วยำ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 
เพราะบางที่มันเค็มมาก
เขาดองไว้นานๆใส่เกลือเยอะ
มันฉุนมากนะ
ใส่เกลือเยอะ อร่อย
จี้เพ็กแช่ไว้เลยนะ
ใช่
เคยไปกินบางที่กินแบบว่าพอซดคำแรกก็หงายหลัง
มันผังเขาเรียก
<laughs> มันผัง
มันกับไม่ล้างอะผังออกในน้ำกิมฉายนี่เราต้องล้างอย่างดีเลย
อันนี้เคล็ดลับของจี้เพ็กก็คือต้มไปด้วยกัน พร้อมกันกับหมู
ต้มด้วยกันเลยรสชาติจะออกมาเข้ากันเลยหมด อร่อย เปื่อย เปื่อยยืดเลยเนี่ยเปื่อยมากๆเลย เห็นไหมหนังหมูหนังหมูนี่เปื่อยหมด
มันต้องเปื่อยๆนิดๆนะ แต่ก็ยังสู้ฟันอยู่ใช่ไหม
ยังรับกันอยู่ กินได้กำลังดี โอเคแหละอร่อยแล้วเยี่ยม
จริงๆวันนี้มีกับข้าวอื่นด้วยนะมีน้ำพริกกับเดี๋ยวมี
ปลาแดง
ปลานะแต่ว่านี่แค่ทำให้ดูแค่นี้นะ
ทอด ไอ้นี้ มา ทำให้ดูแล้วนี่อร่อยจริงนะรสชาติยิ่งอุ่นยิ่งอร่อยเนี่ยถ้าพวกนี้สักทีก่อนนะสุดยอดเลยเนี่ยอุ่นสักไฟก่อนเขาเรียกอะไรสักทีก่อน นะตั้งอุ่นสักทีแล้วยิ่งอุ่นยิ่งอร่อยเนี่ย นี่เปื่อยจริงๆเลยเห็นไหมนี่กินได้ดูไหม เนี่ยเปื่อยแล้วมันก็เข้ากับเข้าเครื่องเนี่ยอร่อยแล้วเนี่ย เยี่ยม ทำตามได้สุดยอดเลยคลิปนี้อย่าลืมนะคะเด็กๆดูแล้วทำตามได้แล้วก็อย่าลืม กดติดตามให้จี้เพ็กด้วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะจี้เพ็กขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ แล้วก็อย่าลืมของของคนหนุ่มนะคะ เอาเครื่องแกงกะทินะเขียว
ฝากอุดหนุนสินค้าด้วยนะครับ
ค่ะอุดหนุนสินค้าของคนหนุ่มด้วยนะคะเครื่องแกงที่จี้เพ็กใช้เป็นประจำอยู่ทุกๆครั้งที่เราทำกับข้าวในครัวเรือนเครื่องแกงกะทิเขียวหวานคั่วพริกสด แกงผัดเผ็ดแล้วก็แกงส้ม กะปินะ มีแกงปูด้วยแกงมัสมั่นด้วยนะวันนี้ไม่ได้ออกมาแล้วก็มีซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวหัวจันแสง อย่าลืม
น้ำตาลดอกมะพร้าวน้ำหอม
น้ำตาลดอกมะพร้าวน้ำหอมจิ้งจางทอดกรอบเส้นมิซัว ทำแกงจืด
เส้นหมี่หุ้นเส้นหมี่ฮกเกี้ยนมีหมดนะ
มีหมดเลยสั่งได้นะคะ สั่งได้นิดหน่อยๆเคยเจี้ยน1
ของจี้เพ็กก็ยังมี
2น้ำพริกคั่ว3ไตปลาแห้งแล้วถ้าใครอยากกินไอ้หมูฮ้องสั่งมานะคะจี้เพ็กจะทำส่งให้นะคะ ขายเป็นกิโล ส่งอร่อยมาก นะขอบคุณทั้ง FC ทั้งลูกค้าคนหนุ่มด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ช่วงนี้ทำคลิปน้อยลงนะ
ไม่ค่อยมีเวลา
ไม่ค่อยมีเวลานะ
เดี๋ยวไปนู่นเดี๋ยวไปนี่ไปช่วยงานเขาอีกช่วงนี้งานเริ่มเปิดงานจิตอาสา ไปเย็บผ้าให้ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงใช้อยู่ช่วงนี้เริ่มไปกันทุกวันอีกแล้ว ตอนเย็นเรากลับมาทำคลิปจะพยายามจะทำอยู่เรื่อยๆนะคะ ไม่ทิ้งหรอกคลิปเนี่ยต้องทำไปเรื่อยๆ FC คอย
นะใครจะดูใครไม่ดูก็ต้องทำไปนะ
ต้องทำไปนะคะช่วย FC ช่วยกันฝากช่องด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย